ดูค่ะทุกคนดูดูดู ก็จะบานสวยนะคะ ดูค่ะ ชอบจังเลย ลมมาแรงกังหันก็หมุนเร็วนะคะ ดูค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน บรรยากาศนะคะ ดู สวยงามค่ะ สวยงาม สวยงาม ดอกไม้บาน ต้นไม้บานนะคะ สวยงามค่ะทุกคนดู ดูค่ะทุกคน ดอกไม้ข้างทางนะคะ จะสวยมากๆนะคะ ต้นนี้สวยค่ะดู สวยสวยสวยค่ะ ออกมาเดินก็ชอบถ่ายแบบนี้นะคะ ถ่ายเก็บไปดูนะคะ <laughs> เสียงรถดังนะคะ เพราะว่าเดินข้างถนนนะคะ หัวเหม่ง <laughs> หัวเหม่งค่ะ หัวเหม่งเดินตากแดดหัวเหม่ง ดูค่ะทุกคนดูดูดู ก็จะบานสวยนะคะ ดูค่ะ ชอบจังเลย ดู หลังพรนะคะ บานสวยเลยค่ะทุกคนดู เนี่ยก็จะเดินทางแบบนี้นะคะ กว่าจะถึงบ้านสงสัยสิบกิโลพอดีนะคะ เดินแถวหมู่บ้านนี่แหละค่ะ หลายหลาย หลายหมู่บ้าน <laughs> เดินวนเดินอ้อมนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แดดดีนะคะทุกคนแต่เย็นนะคะ อาทิตย์นี้เริ่มหนาวอีกแล้วค่ะ หนาวมาก เมื่อวานนี้หิมะตกนะคะ หิมะตก ลบ ลบสองนะคะ ลบสาม หิมะตกเมื่อวาน วันนี้แดดจ้าอีกแล้วค่ะ แต่เย็นนะคะ หนาว อันนี้จะเป็นร่องเอ่อ มันฝรั่งนะคะ นี่ค่ะ แถวบ้านพรส่วนมากก็จะเป็น มันฝรั่งนะคะ แล้วก็เอ่อ เอ่อหน่อไม้ฝรั่งค่ะ หัวหอมนะคะเขาจะปลูก แล้วก็ต้นเอ่อ ต้นรักนะคะสำหรับทำน้ำมันนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนดู นะคะ สวยงาม ร่องสวยงามมาก หญ้า หญ้าหญ้าเขียวขจีเลยค่ะ ทุกคนอันนี้จะเป็นเอ่อผักโขมนะคะนี่ค่ะ เขาก็จะเริ่มตัดแล้วนะคะ เขียวสวยงามมากเลยนะคะทุกคนดู จะมองไม่ค่อยเห็นนะคะเพราะว่าสะท้อนแสงนะคะ เนี่ยเขาตัดแล้วนะคะ ดูใบของเขาค่ะเนี่ย ใบเขียวงามมากเลยค่ะ เขาก็จะปลูกเป็นร่องเป็นร่องเป็นแถวแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ หมู่บ้านพรก็จะมีผักโขมมีพวกหญ้าพวกอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็จะปลูก สลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ ก็จะมีสลัดมีอะไรมั่งค่ะนะคะ ประมาณนี้ อันนี้น่าจะเป็นขึ้นใหม่นะคะนี่ปลูกใหม่ค่ะ นะคะ ยังเล็กๆอยู่เลยค่ะดู ดู ข้างหลัง เขียวขจี นะคะ เขียวสวยงามนะคะ เขียวมากค่ะเขียวงาม นะคะ จะทำร่อง ปลูกเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวนะคะ นี่แหละค่ะการทำเกษตรของที่นี่นะคะ ชาวไร่ชาวสวนนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้มันฝรั่งนะคะคลุมผ้าแล้วค่ะ คลุมผ้าแล้วก็เกิดแล้วนะคะเนี่ย ดูค่ะทุกคนข้างทางนะคะ สวยดอกไม้จะสวยมากๆค่ะ พรชอบถ่ายนะคะ ใกล้จะถึงบ้านแล้วล่ะค่ะนะคะ ประมาณ ครึ่งชั่วโมงน่าจะถึงค่ะ นะคะดู ความสวยของเขานะคะ ความสวยงามของดอกไม้ข้างทางนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะบานนะคะแบบนี้นะคะ เก็บภาพสวยๆมาฝากทุกคนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สวยงามสวยงามค่ะ โอเคค่ะ สวยสวยสวยค่ะ ข้างคลองนะคะ ริมคลองนะคะ ดู สวยงามค่ะ ฟ้าก็สวย ข้างบนก็สวยนะคะ ดูข้างหลังค่ะ สวยงามนะคะ ทุกคน เห็นอะไรสวยๆก็ไม่ได้นะคะ ชอบถ่ายนะคะ โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวถึงบ้านแล้ว เห็นแบบนี้แล้วก็คิดถึงบ้านเรานะคะ อยากกลับบ้าน อยากกลับบ้านมากเลยค่ะทุกคน สี่ปีจะเข้าห้าปีแล้วค่ะ ไม่ได้กลับบ้านนะคะ ห้าปีตั้งแต่พศสองพัน สองพันสิบแปดนะคะ ตอนนี้ ยี่สิบสองแล้วนะคะต้นหอมนะคะ ก็จะปลูกเป็นล็อกเป็นแถวเป็นแถวแบบนี้นะคะ ก็จะทำเหมือนเหมือนบ้านเราล่ะค่ะ นะคะ เพราะว่าเมื่อเมื่อก่อน ยายก็ปลูกต้นหอมนะคะ ปลูกแบบนี้แหละค่ะ ก็จะทำเป็นร่องแบบนี้นะคะ ดู สวยงาม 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 อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ถ่ายบรรยากาศ ธรรมชาติ ธรรมชาติให้ดูนะคะ แบบบ้านๆนะคะ ดู อันนี้ก็จะเป็นหญ้านะคะ เขียวขจีเลยค่ะ เขียวมากนะคะ เขียวจริงๆค่ะ นู่นหมู่บ้านพรนะคะ หมู่บ้านพรค่ะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะนู่นเห็น เห็น เอ่อ เรียกอะไรโบสถ์นะคะ ยอดโบสถ์ เดี๋ยวก็ถึงแล้วค่ะ ดูทุกคน ฝั่งนู้น <laughs> ดอกเขาจะสวยมากเลยนะคะ ดู โอ้บ้าอีกแล้วพร ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนนะคะ ความผีบ้า <laughs> ความผีบ้าดูดูต้นไม้ ดอกไม้ค่ะ เห็นไหมคะ สวยงาม เขาทำร่องได้ตรงมากนะคะ ดู สวยแล้วก็ตรงเลยค่ะ นะ ตรงดิ๊ก ดู ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน พอมาถึงบ้านแดดหายนะคะ ดูหญ้าที่พรลงไว้นะคะนี่ เดินเข้ามาหลังบ้านนะคะ มาดูเจ้าสองตัวนะคะ วิ่งไล่กันอีกแล้วดุร้ายค่ะตัวนี้ เริ่มจะดุร้ายอีกแล้วนะคะนี่ ไปเก็บหญ้ามาให้เขาค่ะ ก็เอาแครอทนะคะ แล้วก็เอ่อผักสลัดนะคะ โอเคนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พรด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe ให้พรด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสิคะอุตุสวัสดีค่ะ รีบดี สวัสดีค่ะเซสวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ